สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีสิงห์นะคะ วันนี้อาจารย์จะมาทำนายดวงชะตารายสัปดาห์สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำวันที่ 20 ถึง 26 สิงหาคม 2566 ในเรื่องของการเงินช่วงนี้คุณกำลังรอผลประโยชน์ผลิดอกออกผลอยู่นะคะ ในรายที่เป็นเจ้าหนี้นะคะ ขอให้คุณเร่งติดตามทวงถามลูกหนี้ เขาจะทยอยคืนเงินให้คุณค่ะ เนื่องจากว่าอะไรช่วงนี้ดาวการเงินดาวพุธโคจรทับดวงชะตาของคุณพักองศา และกำลังจะเดินหน้านะคะในวันที่ 31 สิงหาคม หมายความว่าเงินกำลังจะเข้าค่ะ และประกอบกับช่วงนี้ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะทับในเรือนการเงินของคุณอยู่ได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยนะมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจนะคะดาวเจ้าเรือนสุภะสุภะก็คือความสำเร็จ มหาจักรก็คือการสู้สู้แล้วรวยนะคะหมายความว่าช่วงนี้คุณกำลังที่จะขยันขันแข็งนะคะทำรายได้นำรายได้มาสู่ตัวเองนะคะ ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังจะได้เงินได้ทองค่ะ ในเรื่องของการงานช่วงนี้คุณกำลังมีงานล้นมือเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเก่าที่ค้างค้างรวมถึงงานแก้ปัญหาก็เยอะแยะมากมายเลย เนื่องจากว่าตอนนี้ดาวการงานของคุณโคจรทับชะตานะคะ และโคจรพักองศาด้วย มันก็จะเป็นประเภทของงานเก่านะคะ งานแก้ปัญหาต่างๆ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าช่วงนี้ดาวประจำตัวของคุณนะคะ โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งแล้วก็มั่นคงด้วยนะคะ แม้จะมีงานเก่าเยอะแยะไปหมดงานที่ค้างๆนะคะ แต่คุณก็อยากได้จ็อบพิเศษ อยากรับจ็อบพิเศษ อยากมีรายได้พิเศษ รู้สึกว่าช่วงนี้ขยันเป็นพิเศษ ขอให้คุณบริหารจัดการเวลาให้ดีนะคะ คุณจะมีงานที่เข้ามานะคะ ได้งานพิเศษ มีจ็อบพิเศษ มันจะคุ้มค่ากับการที่เราลงทุนลงแรงลงไปค่ะ ในเรื่องของมงคลวัตถุที่อาจารย์อยากจะให้คุณพกติดตัวประจำตน ได้แก่เหรียญเทวดาพระอาทิตย์ และเหรียญเทวดาพระพฤหัสบดี เนื่องจากว่าช่วงนี้ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีมั่นคง และดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะ ถ้าคุณพกเหรียญเทวดาทั้งสองติดตัวประจำตนอธิษฐานนะคะ ขอให้การเงินลื่นไหลไม่ติดขัดไม่สะดุด การงานขอให้ราบรื่นไม่มีปัญหาก็จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ ในเรื่องของความรักคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้คุณก็คงจะงัดข้อกันอยู่เนืองๆอยู่ใช่ไหมคะ และพูดคำก็ทะเลาะกันคำหนึ่งนะคะ แต่ก็ต้องอยู่กันไปแบบสุขๆดิบๆ ก็ขอให้อดทนอภัยให้กันนะคะ ในส่วนของคนที่ยังโสด ช่วงนี้คุณกำลังตกอยู่ในภวังค์นะคะกำลังแอบหลงรักใครอยู่นะคะ แต่ก็อาจารย์ก็เตือนก่อนว่ายังไม่เป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของความรัก ขอให้คุณอดทนอย่าเพิ่งไปเผยใจนะคะ อดทนไว้ก่อน เก็บใจไว้ก่อนนะคะ ยังไม่เป็นช่วงจังหวะดี อาจจะใจสลายได้ค่ะ ในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ดาวเสาร์เล็งเป็นพินทุบาท ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งการวิตกกังวลเครียดนะคะ ช่วงนี้คุณก็มีเรื่องต่างๆให้คิดเยอะแยะมากมายเลย ทำให้คุณรู้สึกกังวลใจนะคะ วิตกเครียด บางทีมีอาการของคนปั้มปั้มเป๋อเป๋อหลงหลงลืมลืมนะคะ ขอให้คุณหากิจกรรมอะไรที่มันบันเทิงเริงใจนะคะ ไปทานอาหารที่อร่อยนะคะ ไปฟังเพลงที่ถูกใจนะคะ หากิจกรรมทำออกกำลังกายนะคะ มันก็จะช่วยให้ดีขึ้นได้ค่ะ สำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอจบคำทำนายไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ